ดูรวมๆแล้วสวยเนาะชุดเนี่ยเอ้ยท่านี้ เอ้ย อะไรอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำกับครูจี๊ปวันนี้ได้รับข้อความจากน้องๆวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์นะครับบอกว่าให้ รีแอคการแสดงที่มีชื่อชุดว่าฮดสรงกาหลงนครนะครับส่งมามากมายหลากหลายคอมเมนต์นะครับเปิดมาก็เป็นการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์นะครับชุดฮดสรงกาหลงนครฮดนี่คือรถหรือเปล่าไม่แน่ใจซึ่งโพสต์ไปโดยช่อง EDUDRAMA09 นาฏศิลป์กาฬสินธุ์ by Jojo EDU หมายถึง education หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจกราบขออภัยถ้ากล่าวผิดนะครับโอเคพร้อมแล้วเราไปชมการแสดงฮดสรงกาหลงนครแบบหัวโล่งๆจริงๆมีคำอธิบาย อยู่ช่วงก่อนการแสดงแต่ครูจี๊ปไม่ฟังครับจะมาดูแบบหัวโล่งๆไปชมกันเลย เปิดโชว์มาก็เป็นชาวบ้านผู้หญิงแต่งชุด เสื้อเหมือนร.5เลยอะ เสื้อเป็นฟอร์มร.5แต่ทำผมแบบร.6 ร.7อะร.7 ร.8อะ แล้วก็เป็นเหมือนมีขบวนต้นทานต้นบุญอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมีผู้ชายแบกออกมา น่าจะเป็นสื่อถึงพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่เขาต้องแห่อะ <laughs> เพราะขึ้นเสลียงไง ทำผมสวย กาฬสินธุ์เขาก็ยังคงแนวหวานเนาะ ผลงานสร้างสรรค์อีสานเขาแบบ เน้นหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นางรำ4คนมารำ จัดแสงอะไรก็ดูดีนะครับ นางรำดูเด่นดี ครูจี๊ป รีแอคของวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์ไปคลิปล่าสุดก็น่าจะวาดวีนะแล้วหายไปเลยเนาะแล้วก็เพิ่งกลับ
ถึงเดือนหาทั้งปูตายาเฒ่าลูกหลานน้อยใหญ่ ตั้งขบวนแล้วได้ไปเชิญน้ำเจ้าอยู่หนอง
พิธีกรรม เชิญน้ำ
หนองพระของหมู่บ้านสมบัติพอพญาแถน ผู้รักษาแดนดิน
เหมือนไปบูชาน้ำไปบูชาหนองน้ำเหรอได้ยินว่าหนองหนอง
เทพไทยถึงฟ้า ลูกหลานขอขมาเจ้า เอาค้นโถตักน้ำทิพย์ น้ำกาบแก้วบัวไข่ไปหดสงองค์หลวงพ่ใหญ่
โอ้มีลิปซิงค์มีลิปซิงค์
ในอารามเขวตแควนกาหลงก่ำฝ่ายนครนั่นแล้ว
อ๋อเหมือนมา บูชาไหว้น้ำมาขอตักน้ำไปทำพิธีกรรมอะไรอย่างงี้เหรอ มีนักแสดงเพิ่มขึ้นมาแล้วอ๋อแล้วก็เอาคนโทมา ตักน้ำ อยากรู้ว่าการแต่งกายเขา reference มาจากอะไรอ่ะอ้างอิงจากอะไรเนาะ ทำไมถึงแต่งเป็นเหมือนแบบ ร5ร6ร7ฮะทำอะไร อ๋อ เหมือนมีเชือกมีผ้าอะไรมามัด แล้วก็น่าจะหอบไปไหนหาบไปที่ไหนสักที่หนึ่งข้างหลังมีเป็นเหมือนขบวนแห่ เสื้อผ้าผู้ชายก็สวยดีเนาะ สีสันก็แบบ ตุ่นตุ่นพาสเทลไม่ได้แบบ สีแป๊ดอะไรมาก ก็เหมือนกับ เป็นระบำเชิงสารคดี เอา พิธีกรรมพิธีการของชาวบ้านที่เป็นความเชื่อมารีวิว ทำเป็นโชว์จำลองให้ดู แสงสวยดีเนาะ ดูทำให้ดูนักแสดงเด่นดีอะ ทำอะไรกันอะ ทำอะไร การละเล่นเหรอ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะเล่นอะไรกันน่ะ เฮ้ย เหมือนควาย ควายขวิดกันไงเนาะ ชนควายเหรอ ข้างหลังเหมือน เลื่อนอะไรมาเป็นประตูเมือง อะไรนครอ๋อเป็นเหมือนชื่อเวียงชื่อเมืองนครกาหลงดินแดนอารยธรรม แต่พูดถึงถ้าไม่ต้องการทราบแหล่งที่มาเสื้อผ้าก็สวยดีนะ สีสันก็แบบ เป็นสีพาสเทลอ่ะ แล้วก็เอามาผสมกับความเป็นพื้นเมือง ผ้าถุงที่นุ่งข้างล่าง ส่งน้ำพระเหรอ อ๋อที่เขาบอกว่าตอนต้นเรื่องที่บอกว่าเอามาส่งน้ำพระอ๋ออันนั้นเป็นรางพญานาคเป็นรางส่งน้ำพระไหม compose นี้สวย เหมือน compose ละครเวที เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ดนตรีเขาก็ทำดีนะครับชัดเชียว แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น choreograph หรือว่าท่ารำที่เป็นแบบท่าขายท่าเด่นของโชว์เนาะ เห็นแต่พิธีกรรม เห็นแต่การรีวิวพิธีกรรม แต่อย่างว่าเนาะการแสดงนี้เขาก็ต้องการ จำลองเหตุการณ์พิธีกรรมพิธีการมาเนาะ อาจจะไม่ได้ต้องคิดท่าขายท่าแบบ อะไรมากมาย อ๋อเป็นพิธีส่งน้ำ แม่ตัวนี้หันก้นให้คนดูเยอะจังเลย ส่งน้ำจริงเลยเว้ยเทน้ำจริงเลยเว้ย ผู้ชายก็มาเว้ย แล้วไงต่อ ต้องมีเซเลบรตนะ ต้องมีอย่างงี้ให้ฉันดูบ้าง ต้องมีแบบรื่นเริงบันเทิงใจให้ได้ดูหน่อยนะ ไม่งั้นเหงานะ รอสิ่งนี้อยู่ค่ะ อ๋อเล่นสาดน้ำสงกรานต์เหรอหรือเล่น กันละเล่น สาดน้ำกัน ท่านน่ารัก <laughs> อ๋อสาดน้ำจริงเลยอุ้ยตายละ ดูรวมๆแล้วสวยเนาะชุดเนี่ยเอ้ยท่านี้ <laughs> ท่าขายฉันเจอแล้ว ตอนแรกฉันถามหาอยู่ มี ปะแป้งจริง รอสิ่งนี้อยู่ค่ะ ไม่งั้นฉันจะคิดว่าหวานอย่างเดียวจะแอบง่วง รอสิ่งนี้ เฮ้เฮ้ <laughs> <laughs> ชอบ feeling นักแสดงหญิงเมื่อกี้มากเลยอะ ฮะ เอาจบแล้วโอเคครับกล่าวโดยสรุปการแสดงฮดสงกาหลงนครเข้าใจความมุ่งหมายของการแสดงแหละว่าต้องการที่จะนำเสนอเรื่องราวของประเพณีพิธีกรรมในการที่จะมาบูชาน้ำตักน้ำไปใช้ในพิธีกรรมส่งน้ำพระหรือว่าการละเล่นต่างๆนานาที่เอามาสอดแทรกซึ่งเป็นวิถีชีวิตของแหล่งข้อมูลที่ไปสืบค้นมานะครับทีนี้เนี่ยครูจี๊ปแอบมีความสงสัยเล็กน้อยว่าพอดีมาดูคำอธิบายตอนต้นรายการเนี่ยก็เห็นว่า มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเพณีนี้ทีนี้เนี่ยครูจี๊ปแอบมีความสงสัยเล็กน้อยนะครับพอดีว่าเลื่อนไปดูคำอธิบายช่วงต้นก็จะมีรูปภาพอ้างอิงของพิธีกรรมนี้ก็เห็นว่าเป็นพิธีกรรมที่ชาวบ้านเขาก็มาร่วมมาจริงๆอะเนาะแต่พอมาถึง part การแสดงครูจี๊ปก็แอบมีความสงสัยเล็กน้อยนะครับว่าเอ๊ะ ทำไม costume ถึงแต่งลักษณะคล้ายๆกับเสื้อรอห้าเป็นแขนพองๆฟูๆหรืออาจจะเป็นเสื้อลูกไม้ที่ดูมีความเป็นแบบ ดูเป็นคุณนายคุณนายหน่อยทำผมแบบลอนเปียกแบบรอเจ็ดหรืออาจจะเป็นเพื่อความงามอ่ะใช่เนาะแต่ถ้าผู้สร้างสรรค์ผลงานมีข้อมูลคอมเมนต์เฉลยครูจี๊ปนิดนึงนะครับโอเคครับสำหรับในส่วนของการทำ choreograph เนี่ยเปิดโชว์มานะครับก็เล่าเรื่องถึงประเพณีพิธีกรรมนะครับขบวนแห่นะครับไปตักน้ำนะครับของเหล่าชาวบ้านสาวๆนะครับที่จะไปใช้ในพิธีกรรมตรงนี้ก็เห็นชัดดีครับเพราะว่ามันก็มีบทร้องบทสวดอะไรนะครับทำให้เข้าใจโชว์ได้ง่ายนะครับหลังจากตักน้ำแล้วก็จะมีในช่วงของการละเล่นซึ่งครูจี๊ปไปฟังในช่วงต้นคลิปก็สิ่งที่ครูจี๊ปเดาก็ถูกมันเป็นเหมือนการละเล่นชนควายกันนะครับเป็นการเล่นของชาวบ้านนะครับจากนั้นเนี่ยก็นำน้ำเนี่ยไปทำพิธีกรรมที่วัดนะครับโดยมีพิธีสรงน้ำพระเนี่ยตรงนี้ครูจี๊ปก็ชอบ compose นะครับดูแบบการจัดสีการให้ mood and tone ของแสงเนี่ยมันดูเหมือนฉากละครเวทีแต่ตรงนี้ครูจี๊ปรู้สึกว่าแอบนานไปนิดนึงแล้วก็นักแสดงเนี่ยหันหลังหันก้นให้กับคนดูจริงๆก็ได้อยู่แหละหันหลังให้กับคนดูเพื่อที่ต้องการจะให้เราไปโฟกัสกับพิธีการหรือว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าแต่ครูจี๊ปรู้สึกว่ามันนานไปนิดนึงครับมันหันก้นให้คนดูนานไปหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็เป็นช่วงของความสนุกสนานครับก็ถามหาอยู่ว่าเอ๊ะมันจะมีสนุกสนานไหมเพราะว่าเข้าใจว่ากาฬสินธุ์จะเป็นทางสายหวานนะฮะเป็นทางแบบอีสานหวานๆนะครับแล้วก็ถามหาท่าที่เป็นท่าขายอยู่พอเข้ามาในช่วงของท่าเซตที่เป็นความรื่นเริงเนี่ยก็เห็นท่าที่เป็นจุดขายของโชว์เนี่ยท่าเนี้ยเก๋ดีนะครับมีการ choreograph ท่าใหม่ๆที่มันดูน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นดีครับการสรุปนะครับภาพสวยเล่าเรื่องได้ชัดเจนชุดสวยแต่งหน้าทำผมสวยหวานครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับให้ผลิตผลงานดีๆอย่างนี้ต่อไปแล้วคลิปหน้าครูจี๊ปจะมา react การแสดงอะไรโปรดติดตามนะครับวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนบ๊ายบาย